ห่มตัวเห็นอายมันเล่นน้ำ
นี่ยังเหรอ หืม
ทั้งหลังกับห่มมันเล่นน้ำแต่
เอาเอาเอาโอ้ยเดี๋ยวว่าการผูกันดูเดี๋ยวผู
<laughs> ว่าเล่นนี่บ่ห่างเลย <laughs> ว่าเล่นนี่สิบ่ห่างเลย
หลาย
ว่าเล่นกับ <laughs> เผลอบ่ได้ว่าเล่นสิอ้อนนิสัยเนี่ยแนวนี้อ้อนคักว่าเล่นน่ะ
เอาเอาจุบจุบเอาเอา เอาจุบเอา
ว่าเลนกับ แม่นับตัง
เอาอันนี้มันตำ
อยากเล่นอยากอ้อนอืมอ้อนค่อยๆล่ะ
โอ้ย
อยากเล่นอยากอ้อนน้ำมู ย่างเขาใส่เลยเด้
อืดอืม
นับตัง แม่นับตังพาว่าเล่นอ่อนไอายโดง ไอโดงมาเล่นน้ำแก้วตา น้ำว่าอยู่ข้างหลัง
เอาหอมซะหอมซะ
ขวาลุ้มบัดคันใดมาเล่นน้ำอ้าวอ้าวว่าเล่นหอม
เออ
โอ้ยสะออนหลายเดว่าเล่นน่ะ
หอม
อ่อนคักทุกมือนี่นิสัยขี้อ่อนคักเบื้องตาเพิ่นลาบมุยมุย โอ้ยฝ่าอ่อนคักอ่อนแน่ แม่ก็อยากอ้อนน้ำลูก <laughs> แม่กับลูกมาห่มอ้อนเอาเอาเอาลงไป หูจักดิ หูจักเบิดว่าเฮาไทยหูจักเบิดว่าเฮาถือถ้าถือกล้องแล้วมาเห็นหยอกนะ เขาจะรู้เลยนะคะแค่พูดไม่เป็นเฉยๆแต่เขารู้ว่าเราทำอะไร
แง่กัน
เขาน่ารัก
กุหลานี่กับมา
มาแล้วก้านกล้วยเห็นเพื่อนมาแล้วไม่ยอม <laughs> ก้านกล้วยก็ไม่ยอมผมด้วยผมด้วยผมก็อ้อนเหมือนกัน
โอ้ย
ผมก็อ้อนเหมือนกันครับพี่ดงข้างหลังก็คือน้ำว้า ทุกตัวขี้อ้อนหมดนะถ้าเห็นเรามาถ่าย เห็นถือกล้องเขาจะมองกล้องแล้วเขาก็จะเขาก็จะอ้อนพี่เขา เหมือนสื่อว่าเขารู้เรื่องทุกอย่างนะคะ เขารู้นะไม่ใช่ไม่รู้แค่พูดไม่เป็นดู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  ก้านกล้วยโอ้ยเข้าอ้อนใหญ่แล
โอ้
ว
ย หลายหรอกคนมาเนี่ยแง่ใส่
<laughs> ขี้อ้อนนะคะ เด็กๆคอกนี้อ้อนทุกตัว ดงทองฟาร์ม เลี้ยงแบบให้เขาขี้อ้อนนะเราเลี้ยงด้วยใจนะคะ เอาใจใส่เขา แล้วเขาจะรักเราทุกตัวเลย แย่งกันอ้อนเลย แม่นับตังเป็นพี่สาวของก้านกล้วย นี่พี่สาวนี่คือพี่สาวนี่คือน้องชายลูกแม่พูนทรัพย์ แม่พูนทรัพย์จะเป็นตระกูลขี้อ้อนมากอันดับหนึ่งนะคะ
ใช่
อ้อนมากชนิดที่ไปกินหญ้าอยู่กลางทุ่งเห็นเราจะเดินมาอ้อนหัวซุกอ้อนแบบ
อ่อนได้แม่
อ้อนเป็นตระกูลเลยเนาะ เจ้าวาเลนเป็นหลานทีเนี้ย นางก็อยากอ้อน แก้วก้าวก็อยากอ้อนไอ้ายคือกันแก้วก้าวก็หมุนมาอ้อน ผมเล่นด้วยครับ ผมเล่นด้วยครับ ผมเล่นด้วยคนครับพร้อมแล้วผุน <laughs> เจ้าวาเลนเป็นหลานแม่พูนทรัพย์ เป็นลูกแม่นับตังขี้อ้อนนี่ก้านกล้วย อันเจ้าแก้วก้าวกำลังอ้อนพี่ ควายทุกตัวในคอกนี้รับประกันความขี้อ้อนนะคะ เราเลี้ยงด้วยใจเขาจะรักเราทุกตัวนะคะ เราไม่รู้ว่าคอกอื่นเป็นอย่างไร แต่เรารู้ว่าคอกเราเนี่ยขี้อ้อนน่ารัก น่ารักทุกตัว เพราะเราเลี้ยงกับเขาด้วยใจไม่จำเป็นเราก็ไม่ตีเขาเนาะ เอางามใจของอู้พอแล้วงามใจ ของเสียกแล้วเด้อ พาดูเด็กๆดงทองฟาร์มความน่ารักความขี้อ้อนนะคะ นี่เจ้าวาเลนน้อย นี่หอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อย
อ่ะเอามามาหอมเอา
รู้ว่าเราจะลงหอมหน่อย ยื่นหน้าไปหอมพี่แล้ว
มามามาหอมเอาหอมซะเอา
หอมหน่อยหอมหน่อยโอ้ยหน้ามันเชียวจัง น่ารักนะคะ น่ารักน่ารัก